เกษตรซ่อนรูป
มาสู่บททดสอบที่สองนะครับคำถามที่หนึ่งลิตาจะให้คนไหนเป็นคนตอบ
เฮ้ยหนูยืนยันพี่ดิว
คุณดิวนี่คือคำถามของคุณนะครับถามว่าสถานที่แห่งแรกที่ใดในประเทศไทยที่นำเมลอนพันธุ์จากต่างประเทศมาปลูกทดสอบจนประสบความสำเร็จ หนึ่ง กรมวิชาการเกษตร สอง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และ สาม มหาวิทยาลัยแม่โจ้
ขอตอบข้อสองละกันครับ
ข้อสอง
ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม
คำตอบก็คือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
โอ้ยนี่มันเชิงวิชาการแล้วเป็นเกษตรกรแล้วก็จะรู้เหรอ
รู้ได้ยังไง
รู้ได้ยังไงอ่ะ
คือถ้าเป็นสมัยก่อนๆเนี่ยรุ่นปู่ย่าตายายเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับ
ปลูกก็ปลูกตามกันไปแต่ปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ไอ คิว เขาเขาพัฒนาไปแล้วระบบการเรียนรู้เขาเพิ่มขึ้นแล้วแหล่งที่เขาจะหาความรู้มันง่ายโทรศัพท์กดแป๊บเดียว
กด Google
ใช่เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเตรียมพร้อมในการปลูกเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องง่ายที่จะหาข้อมูลพวกนี้เพราะโอกาสที่ผู้ปลูกเมลอนจะรู้เรื่องเนี่ย ก็เป็นไปได้เยอะ
ถูกต้องนะครับคุณเดียวโอเคต่อไปพี่ลุงฮะให้ปรัชนีคนไหนเป็นคนตอบครับ
ตั๊กแตนจ๋า
ตั๊กแตนคำถามถามว่าในช่วงฤดูใดเมลอนมีน้ำหนักผลผลิตน้อยที่สุด หนึ่ง ฤดูหนาว สอง ฤดูฝนและ สาม ฤดูร้อนเชิญครับ
ฤดูหนาวค่ะ
ฤดูหนาวและคำตอบก็คือ ฤดูหนาว
อ้าว
อ้าว
มันไม่ชอบหนาวเหรอ
เราเข้าใจว่าเมลอนน่าจะชอบหนาวเพราะอะไรครับอาจารย์
เพราะมันไม่ชอบหนาวไงเพราะมันไม่ชอบหนาวไง
อ้าว
เอาเมลอนเป็นเป็นเมืองร้อน
เป็นพืชเมืองร้อน
พืชเมืองร้อนเหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าที่ปลูกที่ญี่ปุ่นเขาต้องไปปลูก
ในโรงเรือนที่มีการปรับอุณหภูมิช่วงกลางวันเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาในช่วงกลางคืนก็ประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบสอง
ก็เหมือนภาคเหนือบ้านเรา
ภาคเหนือบ้านเรา
อ่าใช่
ข้อต่อไปลุงลงครับไม่ต้องตอบผมรู้แล้วว่าคุณลุงจะเลือกใคร
อ่ะบอกมาเลย
คุณนัท
อันแน่ ไปคุณนัทเดี๋ยวตอนท้ายเขาได้ตอบอยู่แล้วเอาฮันนี่ก่อน
คุณฮันนี่คำถามอยู่ว่าศัตรูพืชชนิดใดส่งผลกระทบต่อผลผลิตเมลอนมากที่สุด หนึ่ง เพลี้ยจักจั่น สอง เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและ สาม เพลี้ยไฟ ตอบเลยครับ
ข้อสามค่ะเพลี้ยไฟ
ไม่คิดเลยนะ
ไม่คิดเลยถูก
ถูกด้วย
เมลอนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราจะหันมาปลูกในโรงเรือนกันโดยหลังคาด้านบนก็จะเป็นพลาสติกด้านข้างก็จะเป็นมุ้งกันแมลงคราวนี้ไอ้มุ้งกันแมลงเนี่ยมันก็จะมีความถี่แตกต่างกันเราใช้ความถี่ขนาดประมาณ สามสิบสอง ตาต่อตารางนิ้วซึ่งค่อนข้างถี่เลยนะใกล้ๆเนื้อผ้าเราเนี่ย
ใกล้ๆเนื้อผ้าเป็นอันนี้ว่าเหมือนแค่ผ้าบาง
ถี่กว่าผ้าขาวบางอีก
เออที่ว่าผ้าขาวบาง
ยังกันเพลี้ยไฟไม่ได้
โอ้โห
เพลี้ยไฟตัวเล็กมากเลยเหรอ
เล็กพอประมาณนะแต่เวลาจะมุดมุ้งเนี่ยมันทำตัวยาวๆแล้วมันก็รีดตัวเข้าไปพอเข้าไปถึงข้างในได้เนี่ยมันก็จะไปไข่ตามวัสดุปลูกเราเนี่ยในดินมั่งใต้พลาสติกมั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาการจัดการเพลี้ยไฟในโรงเรือนเนี่ยจัดการยากที่สุด
ข้อสุดท้ายนะครับเป็นของคุณครับคุณนัทครับคำถามอยู่ว่า ข้อแขนงของต้นเมลอนข้อที่เท่าไหร่ที่จะส่งผลให้ผลผลิตเมลอนมีคุณภาพมากที่สุด หนึ่ง แขนงข้อที่หนึ่งถึงสี่ สอง แขนงข้อที่ห้าถึงแปด สาม แขนงข้อที่เก้าถึงสิบสองและสี่ แขนงข้อที่สิบสามถึงสิบหก
ตามสูตรเลยนะครับในการปลูกเมลอนมันจะต้องเป็นแขนงที่เก้าถึงสิบสองครับผม
และคำตอบก็คือ แขนงที่เก้าถึงสิบสอง
เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีข้อที่หนึ่งสอง
คือที่แตกแขนงออกมาเป็นใบ
ใช่คือการใบนั่น
ข้อที่สอง
เราเรียกแขนงครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดข้อที่เก้าถึงสิบสองเนี่ยมันมีงานวิจัยที่เขาทำออกมาแล้วว่าเมลอนจะมีคุณภาพสูงสุด แต่ไม่ได้หมายความว่าพอเราผสมติดข้อที่เก้าถึงสิบสองปุ๊บเราปล่อยเลยไม่ใช่ข้อที่มันนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราต้องผสมเผื่อไว้เกิดลูกมันโดนแมลงทำลายเนี่ยมันยังมีให้เหลือเก็บถ้าเราไม่เหลือไว้เลยเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่ได้ตังค์เลย
โอเค
ครับ เป็นไงครับกับบททดสอบที่สองได้ช่วยพวกคุณเหล่านักสืบกันบ้างไหมเอ่ย
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นนะคะเขาเริ่มมาปลูกเมลอนน่ะกันตามระเบียงหรือแบบตามคอนโดตัวเองเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะหลายๆข้อมันก็เป็นสูตรสำเร็จอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วด้วยมันก็เลยบอกได้ยากว่า
ทุกคนก็รู้
ใช่ใครก็รู้
ก็ถูกหมดเลยอ่ะถ้ามีผิดบ้างนี่น่าจะแบบเออ
น่าจะช่วยแต่ยังไม่ช่วยไม่เป็นไรงั้นผมมีตัวช่วยเพิ่มงั้นไปพบกับบททดสอบที่สามครับ
สัปดาห์หน้าติดตามกันต่อกับบททดสอบที่ใช้ค้นหาเกษตรซ่อนรูปตัวจริงเจ้าของสวนเมลอน
บางเรื่องเราไม่รู้เลยเราไม่เคยรู้เลย
ตัวจริงวันนี้ปิดบังผมไม่มิดฮะ
พบกับความสามารถพิเศษในการตำส้มตำเมลอนอ่อนที่แซ่บถึงใจใครจะเป็นเกษตรซ่อนรูปตัวจริงเสาร์หน้าห้ามพลาด
ทำไมพี่ทำหนูอย่างนี้
เกษตรซ่อนรูป
อมรินทร์ทีวี